ช่วง100 เมตรสุดท้ายนะครับ คันที่3อยู่ช่วง50 เมตรสุดท้ายนะครับ3อยู่ ช่วง30 หลาสุดท้ายนะครับหมายเลข21ครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้แข่งขันด้วยนะครับ กรรมการช่วยดูแลด้วยนะครับช่วง ริมคลองนะครับช่วงริมคลองนะครับ คันที่4หมายเลข07นะครับหมายเลข07คณะกรรมการไปดู นะครับก็มาถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยนะครับขอเสียงปรบมือให้หมายเลข07นะครับขอบคุณครับ เด็กในพื้นที่นะครับเด็กในพื้นที่เลยกันนี้ครับ
อ๋อแน่นอนไอ้บอสนะ
เหลือ30 หลาสุดท้ายนะครับหมายเลข91ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาด้วยนะครับ
เปล่าไหนว่าบอสเอ้ย ฟัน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 
ใต้ต้นเจ้าแม่ตะเคียนแล้วนะครับกำลังจะข้ามลำคลองนะครับ คณะกรรมการช่วยดูแลด้วยหินมันลื่นมาก เร็วมากครับความใช้ความเร็วเร็วมากครับช่วยครับช่วยกัน ไม่ ตายน้ำตื้น รถมีปัญหากับน้ำไปแล้วนะครับ โอ้โหเสียดายนะครับเหลือ50 เมตรสุดท้ายแล้ว เร็วด้วย หลีกข้างทางหน่อยนะครับหลีกข้างทางหน่อยหลีกข้างทางหน่อยนะครับ รถผู้แข่งขันกำลัง จะเข้าจุด